สวัสดีครับ ผม Taonoi Narakmak โดยคราวนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การทำ Virtual Host นะครับบน Apache ตอนนี้ผมเวอร์ชัน 2.4.10 นะครับบน Windows นะครับ โดยตอนแรกนะครับเราจะสร้างไฟล์นะครับ เตรียมเว็บไซต์กันง่ายๆก่อนนะครับ โดยผมจะสร้างที่ได้ดีนะครับ MySite แล้วก็ข้างในก็จะมี 3 เว็บนะครับ localhost website 1 website 2ครับ โดยผมจะขอย่อแล้วก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น Folder นะครับแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์อยู่แค่ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือ index ไฟล์ index ก็จะไม่มีอะไรมาก มีแค่ข้อความนะครับ บอกว่าที่นี่อยู่ที่ไหน Folder อะไร ใช้วิธีการ copy แล้วก็แก้ไขชื่อนิดหน่อยก็ได้นะครับ ส่วน php info ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนไฟล์เดิม ก็คือแค่ echo ออกมาเฉย เพื่อทดสอบว่า PHP ทำงานได้นะ แล้ว 2 อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่จะเปลี่ยนชื่อ Folder นิดหน่อย เพื่อเป็นการทดสอบเท่านั้นนะครับ หลังจากเราเตรียมไฟล์เรียบร้อยนะครับ Folder เรียบร้อย ผมขอทบทวนให้ย้อนกลับไปดู ไฟล์ host นะครับ ไฟล์ host โดยปกติไฟล์ host นะครับ จะอยู่ที่นะครับ Windows System 32 Driver แล้วก็ etc ไฟล์นี้ ลองดูนะครับ ให้มี3บรรทัดนี้ไว้นะครับ3บรรทัดนี้ไว้ ถ้าใครไม่มีก็ลองแก้ไขแล้วก็เซฟให้เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ให้ไปแก้ไขที่ ไฟล์แรกก่อนก็คือเขียนเป็น config ของ Apache นะครับ ที่ drive C Apache นะครับ config ตัวหลักเลยก็ httpd นะครับ ตัวนี้ เปิดไฟล์นี้นะครับ แล้ว ค้นหาคำว่า vhost นะครับ แล้วแก้ไขนะครับ โดยมีการเรียกใช้ เปิดให้มีการเรียกใช้ 1 บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ 2 บรรทัดนี้ โดยผม ใช้วิธีการไฟล์หาเลยนะครับ vhost ครับ เปิดโมดูลตัวนี้ก็คือเป็นการเอาเครื่องหมาย sharp ออก แล้วค้นหาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เปิดเรียกใช้ config นะครับ โดย config จะมีการเข้าไปลึกไปข้างในนะครับ อยู่ใน extra ผมก็ไปดูเนี่ย extra แล้วก็ vhost ตัวนี้ พอมาเจอไฟล์นี้ปุ๊บก็แก้ไขนะครับ ลองเข้าไปดู จะมีตัวอย่างไฟล์วิธีการใช้อยู่นะครับ ผมจะไม่ใช้เลย 2 อันนี้ ผมได้ทำ config ไว้เรียบร้อยแล้ว โดยผมขอ copy นะครับ ส่วนบนก่อน นะครับ ส่วนบนขอเป็น เอาไปเป็นว่า copy ยาวเลยนะครับ ส่วนนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ localhost นะครับ มันจะคล้ายกันหมด เปลี่ยนแค่ชื่อ สังเกตดูนะครับ มันจะคล้ายกันมาก โอเค copy มาหมดนะครับ แล้วก็กลับไป ปึ๊บวางไว้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ลองสังเกตดูดีๆ จะเปลี่ยนแค่ชื่อนะครับ localhost localhost แล้วนี้ก็จะเป็นส่วน2เว็บไซต์ 1 แล้วก็เว็บไซต์ 2 เซฟนะครับทำการเซฟ เซฟเสร็จแล้วนะครับ ต้อง restart ตัว Apache ให้เรียบร้อย ผมใช้วิธี stop แล้วก็ start ก็ได้ start เสร็จต้องกลับไปทดสอบที่ Opera นะครับ เกือบลืมครับ ต้องกลับมาแก้ไขนะครับ เมื่อกี้จะเป็นมีการเรียกใช้ localhost ในตัว http doc config นะครับ ตัวนี้ต้องปิดไว้นะครับ ใช้ sharp ปิดไว้แล้วก็เซฟ เพราะเราจะไปการเรียกใช้ localhost ในเฉพาะของไฟล์ vhost เลยนะครับ โดยตรงเลยแยกออกไปเลย แล้วก็ restart ใหม่ ครับผมลองดูแล้ว คืออยากแสดงให้รู้ว่ามีการ error ขึ้น ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ต้องแก้ไขกันหน่อย โดยลักษณะนี้นะครับ อาจจะเจอลักษณะนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์เข้าไปรันไฟล์นี้ได้นะครับ เพราะว่าผมลืม Copy ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ด้านบนต้องมีนะครับ เพื่อโอนสิทธิ์ให้ใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปที่ไฟล์ vhost นะครับ config อีกที สังเกตดูนะครับ สังเกตดูว่าด้านบนจะยังไม่มีตรงนี้ ผมก็ทำการเซฟไว้ให้เรียบร้อย ทีนี้จะยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต้อง restart อีกครั้งหนึ่งครับ Apache ครับ ทีนี้ลองดูใหม่ localhost นะครับ แล้วก็เฉยๆ ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ สังเกตดูว่า ส่วนนี้จะเป็นไฟล์ที่เราสร้างไว้ใหม่ แล้วก็ลองเข้าอีกหน้าหนึ่ง ต้องพิมพ์ http:/p website 1 php info ใช้ได้แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ 2 โอเค ถ้าคืออย่างนี้นี่ ทั้ง 3 เว็บนี้ใช้ได้แล้ว ครับ ครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ วิธีการทำ Virtual Host นะครับ บน Apache นะครับ ตรงนี้ก็โค้ดตัวนี้ก็ต้องลองพิมพ์ดูดีๆนะครับ ลองเช็คดูดีๆ ถ้าถูกต้องแล้วก็น่าจะทำงานได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ